ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับแกงคั่วปูทะเลหน่อไม้ดอง ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันครับเริ่มจากอันดับแรกผมตั้งหม้อนะครับแล้วก็ใส่กะทินะครับอันนี้ผมก็ใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปนะครับใส่ไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งให้ตัวกะทินะครับเขาแตกมันก่อนนะแล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียมเราไว้นะครับนี่ก็จะเป็น หน่อไม้ดองนะครับอันนี้ผมก็นำไปต้มไว้ก่อนนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับนะ อันนี้ทำเตรียมรอไว้เรียบร้อยนะครับจะได้รวดเร็วเนาะแล้วก็อันนี้เป็น ปูทะเลนะครับก็ล้างทำความสะอาดนะครับหั่นครึ่งนะครับล้างตัวกระดองนะครับทุบตัวก้ามให้เรียบร้อยนะครับผม จริงๆเป็นเมนูที่ง่ายนะครับไม่ยุ่งยากเลยนะ อันนี้เราก็จะเคี่ยวตัวกะทินะครับให้มันแตกมันสักครู่หนึ่งนะครับนะ นี่นะครับหลังจาก เคี่ยวกะทินะครับจนเริ่มแตกมันตัวนี้ผมไม่ต้องการให้มันแตกมันเยอะมากนะครับผมจะใส่ พริกแกงเผ็ดนะครับหรือว่า จะซื้อพริกแกงคั่วนะครับก็ได้นะ จะใช้แบบละเอียดแบบหยาบได้หมดเลยนะครับนะใส่ลงไป นี่แล้วก็ หรี่ไฟลงนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ พอกะทิเขาดูด กะทิเข้าไปนะครับก็คอยเติมกะทินะครับ จะผัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า ตัวพริกแกงเขาจะมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็สีเขาจะเปลี่ยนจากสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มนะ จากนั้นก็เติมกะทิลงไปนะครับนะให้ได้ ประมาณนี้ไม่ต้องเติมเยอะมากนะครับให้มันแบบ มีความเข้มข้นพอสมควรนะครับแล้วก็เติมหางกะทิไปนิดนึงนะครับจากนั้นพอเริ่มเดือดนะครับผมใส่ปูลงไปเลย พอใส่ปูลงไปน้ำเดือดๆอย่างนี้นะครับก็อย่าเพิ่งไปคนนะปล่อยให้เขา ปูเขาสุกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับพอปูเริ่มสุกนะครับใส่หน่อไม้ดองลงไปนะครับอันนี้ก็แนะนำนะครับให้ชิมหน่อไม้อีกทีนะ เพราะว่าหน่อไม้ดองแต่ละที่นะครับมีความเปรี้ยวความเค็มไม่เหมือนกันนะ ปรับรสชาติด้วยนะครับเพราะว่าบางที่โอ้โหหน่อไม้ดองเปรี้ยวมากนะครับนะ ก็ต้อง ชิมรสชาตินะครับ แต่ถ้าเอาไปต้มแล้วนะครับบางทีมันก็รสชาติมันก็จะจางแล้วแต่ยังไงก็รสชาติมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องชิมนะครับ พอ <coughs> ใส่ไปแล้วนะครับผมก็จะปรุงรสเลยนะครับด้วย น้ำตาลนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ น้ำนะครับให้ มันคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับประมาณนี้นะ แต่ถ้าใครชอบแบบ น้ำเยอะๆก็เติมเข้าไปได้นะครับผมแนะนำให้แบบ น้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะ แล้วจากนั้นก็ตั้งเคี่ยวไว้นะครับประมาณ10นาทีนะครับ หลังจากเคี่ยวครบ10นาทีนะครับลองชิมรสชาติดูนะครับ คือตอนนี้มันจะมีความแบบเค็มๆหวานๆนะแต่ว่าหน่อไม้เนี่ยมันไม่เปรี้ยวนะครับผมจะใส่มะขามเปียกลงไปนิดนึง ให้มันแบบมีความ กลมกล่อมนะแต่อันนี้ต้องบอกว่าถ้าใครหน่อไม้ดองไข่เปรี้ยวมากๆนะครับก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับนะ จากนั้นผมจะ ปิดท้ายนะครับด้วยใบมะกรูดนะครับพอใส่ใบมะกรูดเนี่ยก็ให้เขาเดือดๆนิดนึงนะครับพอเพิ่มความหอมแล้วก็แนะนำให้ปิดไฟเลยนะครับเพราะว่าถ้า ปล่อยทิ้งไว้นะครับมันจะขมเนาะ <coughs> ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไป จัดเสิร์ฟกันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ แกงคั่วปูทะเลหน่อไม้ดองนะครับเดี๋ยวชิมดูอันนี้ ครับ ก้ามปูคือน่ากินมากเดี๋ยวขออนุญาตชิมแต่น้ำแล้วกันนะครับ นะว่ารสชาติเป็นไงอันนี้ก็คลุกคลิกคลุกคลิกกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับนะ บอกเลยว่ารสชาตินะครับจะมีแบบ ความเค็มๆนัวๆนะครับเปรี้ยวเบาๆหอมกลิ่น ปูกลิ่นหน่อไม้นะครับนะ อร่อยลงตัวมากนะครับนะ มีความเผ็ดแบบเบาๆนะครับไม่ได้แบบ เผ็ดร้อนมากนะครับแต่มีความเผ็ดนะคือเอาง่ายๆมีความแบบกลมกล่อมนะครับได้ครบทุกรสชาตินะ ยังไงใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ